You okay?
ไม่เป็นไร ไหม
Those men were from the Ocelot unit.
พวกนั้นมาจากหน่วยแมวเหมียวสเปซศาสตร์เหรอ
Spetsnaz. Yes.
ใช่
The best GRU has to offer.
ที่ดีที่สุดของกรูเลยด้วย
They're coming for me.
มันมาตามฉัน
I'm finished!
ฉันตายแน่ใจเย็นก่อน
Calm down. I'll get you out of here, I promise.
ฉันจะพานายไป ที่ฉันสัญญา
And we got some of the best backup we could ask for.
แล้วก็มีกองหนุนที่เจ๋งที่สุดเลยด้วย
Look.
ดูนั่น
That's what they were making you build?
นี่แหละที่พวกนั้นบังคับให้นายทำ
Yes, a Shagohod.
ใช่เช็ค ฮอต
The treading behemoth. A tank capable of launching nuclear I R B Ms.
บิฮิมอสบนรถ ราง รถถัง ที่สามารถยิง
It can launch nuclear missiles from that kind of terrain?
นิวเคลียร์ได้ ยิงนิวเคลียร์จากสภาพพื้น
Oh, yes.
ดินอย่างนั้นเหรอเนี่ย
And without support from friendly units.
ใช่ และไม่ต้องมีใครมาคอยช่วยเลยด้วย
A nuclear-equipped tank
รถถังที่ใส่นิวเคลียร์ได้
capable of operating solo.
สามารถทำได้เพียงลำพังเลยด้วยอืม
Is that thing finished?
มันสร้างเสร็จแล้วหรือยัง
No, this is only the end
ไม่ นี่ก็แค่
of phase one.
ขั้นแรกเท่านั้น
It won't be truly finished until we complete
มันยัง สร้างไม่เสร็จแบบ
phase two.
ชัดเจนหรอกจนกว่าเราจะเสร็จขั้นที่
Phase two.
The weapon's true form.
สองขั้นสอง รูปแบบของอาวุธที่แท้จริง
If it is completed and the Colonel gets his hands on it,
แต่ มันสร้างเสร็จแล้วก็ แล้วผู้พัน คนเอ่อ
it will mean the end of the Cold War.
วอลแกนได้ไปแล้วก็
The end of the Cold War.
สงครามเย็นนี่ก็ จบลงไปแน่ จบนะจุดจบของสงครามเย็นแหละ
Yes.
ใช่
And then the Age of Fear
ในยุคสมัย ความกลัว
will truly begin.
ก็จะได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง
World War.
I had no choice but to cooperate.
สงครามโลก ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากทำตามมัน
I didn't want to die.
ฉันไม่อยากตาย
I wanted to see my wife and child again in America.
ฉันอยากเห็น ภรรยาและก็ ลูกของฉันอีกครั้งที่อเมริกา
Please, take me to America,
ขอร้องล่ะพาฉันไปที่อเมริกา
quickly. They cannot complete it without my help.
พวกมันสร้าง ไม่เสร็จแน่ถ้าเกิดว่าฉันไม่ ช่วย
Got it. Let's go.
เข้าใจละไปกันเถอะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสู่อีก cutscene บังจอยฮะเออเดี๋ยวมันต้องมีให้กด อาร์ หนึ่ง เฮ้ย ทำไมไม่กดให้วะ
Boss?
เจ๊กามโตเฮียถือของโคตรหนักมา คือมาชีกูเลยด้วย กามเจ๊ก็ไม่โตจริงๆเจ๊มันแรงเยอะอย่างนี้
Good work.
ทำได้ดีมากแจ็ค
What are you doing here?
คุณมาทำอะไรที่นี่
Sokolov comes with me.
ต้องครับกับฉัน
Huh? Hornets?
ตัวต่อ เอ๊ะแต่ถ้าจะเอาฟ็อกซาวเราต้องเล่นภายในห้าชั่วโมงนี้นะ
My friends, let us fight together again.
เพื่อน เอ๋ย เรามาสู้ด้วยกันอีก ครั้งเถอะ
I have waited long for this day.
รอมานานแล้วสำหรับวันนี้
We will fight with you once more.
เราจะสู้ร่วมกับคุณอีกครั้ง
Welcome back,
ยินดีต้อนรับครับ
boss.
บอส
Now that all five of us are together,
คราวนี้ห้าคน เราห้าคนกลับมาร่วมมือกัน
it's time we go to the depths of hell itself.
อีกครั้งแล้วก็ ได้เวลาลงไปสู่ขุมนรกเบื้องล่างกันแล้ว
It's raining blood.
อืม
Is he crying?
เขาร้องไห้อยู่เหรอ ถ้าจะฟ็อกซาวต้องเล่นในห้าชั่วโมงเพราะฉะนั้นผมเอาไม่ได้เพราะผมจะดู cutscene เพราะมันนับเวลา cutscene ด้วย
Kuwabara, Kuwabara.
โคบาระโคบาระ ไอ้เฮียนั่นหรือเปล่า คนเก่งพิทักษ์โลก คนเก่งฟ้าประทาน
Ah, what a joyful scene.
อืม เป็นภาพที่น่าประทับใจ
Colonel Vogan.
ผู้พันวอร์แกน
Welcome to my country.
ยินดีต้อนรับสู่ประเทศของฉัน
And to my unit.
และหน่วยของฉัน
Boss, what is this?
บอส หมายความว่าไงเนี่ย
I'm defecting to the Soviet Union.
ฉันย้ายมาอยู่ฝั่งโซเวียต แทน
Sokolov is a little gift from my new hosts.
และฉันก็เอาโซโคลอฟมาเป็นของ ขวัญให้หัวหน้าคนใหม่
Recoilless nuclear warheads.
อืมอาวุธนิวเคลียร์ที่ไม่มีแรงโต้งั้นเหรอ
These will make a fine gift for me. This can't be happening.
เป็นของขวัญที่ดีสำหรับฉันนะเนี่ย
Who is he?
ไม่จริงเขาเป็นใคร
Another one of your disciples?
หนึ่งในลูกศิษย์ของเธอหรือ หรือ
Are we taking him with us?
พาเขาไปด้วยไหม
No, this one is still just a child.
ไม่ คนนี้ยังเป็นแค่ เด็กธรรมดา
Too pure for us Cobras.
อ่อนแอเกินไปสำหรับหน่วย ครบบ้าของเรา
He has not yet found an emotion to carry into battle.
เขายังไม่เจอสภาพ จิตใจ
What are you talking about?
ที่จะต่อสู้ในสนามรบได้เลยคุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย
Think you can pull the trigger?
คิดว่ายิงได้หรือเปล่า
He's seen my face.
มันเห็นหน้าฉันแล้ว
We can't let him live.
ปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไม่ได้
If Khrushchev finds out about this, we're finished.
แต่ว่าคุณเชฟรู้เรื่องนี้แล้วก็เราจบเพกันแน่
He must die.
มันจะต้องตาย ยังไม่เข้าใจอยู่เดียวมึงมีไฟฟ้าได้ไงเดี๋ยวก่อน
Wait. He's my apprentice. I'll take care of him.
เป็นลูกศิษย์ของ ฉันฉันจัดการเอง
Jack,
แจ็ค
you can't come with us.
นายมากับเราไม่ได้
The new blood has been rejected.
แม่สายเลือดใบถูกปฏิเสธไปละเดีย ทำไม frame rate drop วะ
Are we done here?
จบกันหรือยัง
Now, onto Sokolov's research facility.
คราวนี้ไปที่ศูนย์วิจัยของโซโคลอฟกัน
Shagohod is ours.
จักรฮอตเป็นของเราแน่
Drift away.
ล่องไป
My place is with them now.
ที่ของฉันอยู่กับพวกนี้แล้ว เราก็จะมาเข้าสู่ tutorial อันที่สาม
Snake, can you hear me?
Snake ได้ยินหรือเปล่า
Yeah.
อืม
Just barely.
ได้ยินเบาๆนะ
Snake, listen to me. You need emergency medical treatment.
Snake ฟังฉันนะ
Can you move?
เดี๋ยวต้องรักษาตัวเองด่วนเลยขยับได้ไหม
You've got to get those wounds treated. Hang in there.
ต้องรักษาแผลนั่น
All right, let's get you fixed up.
เอาละ ก่อนอื่นรีบมารักษาก่อน
Paramedic?
Okay, Snake.
Paramedic
Just relax and it'll all be over before you know it.
เอาล่ะ Snake ใจเย็นลงก่อน อีกไม่นานก็เสร็จแล้ว
Stay with me. I've seen people in worse shape before.
ตั้งสติหน่อย ฉันเคยเห็นคนที่สภาพร้ายกว่านี้มาก่อน
Think you can handle it?
คิดว่าทำไหวไหมผู้พัน
Major. The boss.
The Boss
She's defected.
เธอ ย้ายข้าง
We'll talk about that later. First, we've got to get you patched up.
เดี๋ยวค่อยว่า กัน ก่อนอื่นต้องรักษาตัว นายก่อนเอาละ
Okay, here we go. First, open the survival viewer with the start button.
ก่อนอื่น เข้า กดปุ่ม start แล้วเข้า
If you select cure, you can start the treatment.
เข้าเขียว เพื่อรักษา
Healing is divided into treatment using medicine with the item window button and surgical treatment using the weapon window button.
การรักษาแบ่งเป็น สองอย่างคือ
Your injuries include a fractured left elbow and rib bone, and lacerations on your upper arms, right elbow, and abdomen.
<coughs> กินยากับ ผ่าตัด
They need to be fixed using surgical treatment.
จะไม่ได้ต้องผ่าตัดตอนนี้
Move the healing cursor with the left stick to the affected part of your body.
ขี้เกียจฟังอะ
Once you've selected the affected area, hold the weapon window button and use the left stick to select the medical item and then press the enter button.
tutorial ขี้เกียจแปล
With this method, you can use items to help your recovery process.
To treat a bone fracture, first secure the affected area with a fastener and then wrap it in bandages.
ถ้ากระดูกแตก แล้วก็
That should do it.
ใช้ fastener แล้วก็พัน
For lacerations, you'll need disinfectant to clean the wound, sutures to stitch it up, styptic to slow the flow of blood, and bandages to wrap the wound.
ผ้าพันแผลซะ บางอย่าง ก็ fastener คืออะไรก็ไม่รู้ฮะผมไม่ค่อย เชี่ยวชาญสำหรับทาง
If you do everything I mentioned, the wound should heal completely.
แพทย์ เอาเป็นว่ามีล้างแผลมี ฆ่าเชื้อมี
Understood?
Yeah.
ตัด
Stay with me.
มี เย็บ
Go into the survival view and treat those wounds.
มี พันแผลอะไรอย่างนั้นแหละ ก่อนอื่นอยากให้เห็นเลือดข้างบนก่อนนั่นคือแผลที่ไม่ใช่แผลสิ นั่นคือเลือดของ snake นั่นคือแผลก็ได้ไง เลือดจะฮิวเต็มที่ เฉพาะ มันจะไม่ฮิวตรงสีแดงอ่ะพูดง่ายๆเราต้องรักษาแล้วรักแล้วสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีดำสามารถเลือดสามารถฟื้นต่อไปได้ตอนนี้มีแผลตัด surgery กด อาร์ สอง ก่อนอื่นถ้าแผลตัดผมต้องล้างแผลก่อน แล้วก็ เอ่อเย็บ เห็นไหมสีแดงมาลดเรื่อยๆแล้วก็พันแผล ขาดอะไรอีกวะ นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อ หยุดไม่ให้เลือดไหล ตรงนี้คือแผลนะฮะแผลตัดเหมือนกัน จริงเราไม่ต้องทำตามลำดับก็ได้นะผมจะพันแผลแล้วหยุดให้เลือดไหลแล้วค่อยไปล้างแผลทีหลังยังได้เลย แค่ใช้หมดอะ ไม่มีที่อะไรมากเลย อ้าวอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อกระดูกแตก เอาแผลตัดกันฮะ กระดูกแตกถ้าจำไม่ผิดต้องใช้ ปริ้นด้วย เป็นไม้ดามแต่นี่มันแตกตรงที่โครงผมไม่รู้มันจะใช้ยังไงแล้วก็พันแผล มันเป็นการดามไม่ให้เราขยับแขนส่วนนั้นนะฮะ เป็นการล็อกแขนไว้ ไม่กระดูกกระดูกไม่เคลื่อน พระคาดห่วงบอส
Good job, Snake.
ทำได้ดีมาก snake
We're coming to get you now. Just stay where you are.
เราจะไปรับตัวนายแล้วตอน
We'll drop a recovery balloon.
นี้ก็ทนอยู่ตรงนั้น ก่อน
Can you set it up?
แล้วเราจะส่งฟูตอนลงไป ติดตั้งมันนะ ฟูตอนมันคือส่งบอลลูนลอยขึ้นไปแล้วก็เครื่องบินมันจะเกี่ยวบอลลูน พอเครื่องบินเกี่ยวบอลลูน สวัสดีซอโร่ เครื่องบินเกี่ยวบอลลูนแล้วก็จะ พาตัวคนที่ห้อยกับบอลลูนนะขึ้นไปแล้วก็จะมีคนคอยดึงบอลลูนเข้า กูไม่เข้าใจอยู่ดีว่าฮอแค่ห้าลำมึงยกขึ้นได้ไง
Shagohod.
ไปหาเอาเองแล้วกันพูดตอนเป็นไงพูดมันก็ลำบากอะ วางบนพื้นเกี่ยวกับตัวปล่อยบอลลูนเครื่องบินชนบอลลูนเกี่ยวคนขึ้นจบ กระสุนติด
Excellent.
เยี่ยมมาก
A great success.
เป็นไปได้ด้วยดี
Thanks to the boss and her cobras,
ต้องขอบใจเดอะบอสและก็หน่วยครอบบ้าของเธอ
I have both Sokolov and the Shagohod.
ได้ทั้งตัวโซโคลอฟแล้วก็เชโกฮอต ว่าไงหัวหน้าหน่วยเมียวเมียว
What are we going to do with the girl?
แล้วจะทำไงกับผู้หญิงคนนี้
Who is she?
เธอเป็นใคร
Apparently she's Sokolov's woman.
แต่บอกว่าจะเป็น ผู้หญิงของโซโคลอฟ
She's a nice catch.
อืม ของดีนะเนี่ ย
Take her.
ฉันจะพาไปด้วย
Not so fast, my dear.
อย่าได้ด่วนไปแม่หนู
A kiss of death?
รอยจูบแห่ง ความตายกันเลย
Are you K G B?
นั่นเป็นเธอเป็น
We may be able to use her.
เค จีบี เราอาจจะใช้งานเธอได้มีกระสุนอยู่ไง
She has spunk.
อืม ดื้อนะเธอนี้ เล่นตัว
Shall we take her back to the base?
จะพาเธอกลับไปที่ฐานไหม
Perhaps we should.
บางทีพาไปก็ดี
We have no further use for Sokolov's research facility.
เราไม่มีอะไร
I think it's time I gave this marvelous new toy a try.
จาก ศูนย์วิจัยของโซโคลอฟแล้ว บางทีจะน่าจะลองเล่นของเล่นใหม่นี้ก่อน
Colonel,
ผู้พัน
even if they are our enemies, they're still our countrymen.
ต่อให้นี่เป็นศัตรูของเรา มันก็ เป็นคนของประเทศ
But it won't be me that pulled the trigger.
เรานะ แต่ไม่ใช่ฉันสักหน่อยที่เป็นคนยิงอะ
Be our friend, the American defector.
มันจะเป็นคนของอเมริกัน
You're going to nuke your fellow Russians?
ที่ย้ายข้างมาต่างหากคุณจะยิงนิวเคลียร์ใส่รัสเซียเหรอ
Remember the Alamo.
จำอาลาโมให้ดี
Colonel!
อะไรคืออาลาโม อืมนั่นฟูตอนส่งให้ snake